<coughs> นี่ค่ะ กินก่อนสิ
ขอบใจนะ แล้วนี่เธอมาทำดีกับฉันทำไมเนี่ย
โอ้ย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 เดี๋ยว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  อุ้ยเดี๋ยวก่อนสิคะคุณหัวหน้า อย่าบอกนะ ว่าโดนสั่งมาไม่ให้ยุ่งกับฉันน่ะ
เปล่า ก็คุณวิสาเขาไม่ชอบเธออะแล้วถ้าฉันชอบเธอฉันก็เป็นศัตรูคุณวิสาดิ แต่กะแค่นี้คิดไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ ทำไมอ่ะไม่ชอบแล้วทำไมถึงรับฉันเข้ามาทำงานด้วย
อย่างน้อยฉันจะได้รู้ว่าเธอทำอะไรที่ไหนกับใครอยู่ในสายตาของฉันตลอดไง
ระแวงว่างั้น กลัวฉันจะไปทำลายชีวิตหรือไง
ก็คนอย่างเธอไว้ใจไม่ได้นี่
แล้ว เธอก็ไม่ไว้ใจฉันเหมือนกันเหรอ ว่าแต่นี่ ผ่านโปรหรือยังอะ
ยังเลยอ่ะแล้วก็ใกล้จะหมดเวลาพิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยอ่ะ
ฉันมีไอเดียดีๆเกี่ยวกับดีเทลงานให้เธอไปเสนอคุณวิสาสนใจไหม อืม ฉันไม่แกล้งเธอหรอกนะ ฉันให้เธอเป็นคนไปบอกคนอื่นเลยก็ได้ว่าเธอเป็นคนคิดต่อยอดจากการประชุมครั้งที่แล้ว
แล้วทำไมเธอไม่เสนอเองอะ
ก็โอ้โหเขาไม่ชอบขี้หน้าฉันขนาดนั้นพูดอะไรไปก็ไม่เข้าหูหรอก แล้วอีกอย่างนะ คนขยันขยันเก่งๆแบบเธอเนี่ย ควรจะต้องมีผลงานดีๆบ้างนะ
อืม
เพื่อช่วยปรับภาพลักษณ์ของคุณวิสากับหมอกร
อ่ะโอเคแล้วยังไงอะ
เอาพวกเราเดี๋ยวมาประชุมอัปเดตกันหน่อยนะ
ได้เลยค่ะพี่ยู
หญิงหญิงเธอเข้าไปด้วยสิ อืมไป
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว